กราบสวัสดีนักเรียนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิป EP ที่ 15 แล้วนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ของพวกเราก็คือเรียนเรื่องของการหาค่าตัวที่ไม่ทราบค่านะครับ โดยที่ประโยคสัญลักษณ์ของพวกเราจะเป็นเครื่องหมายบวกเท่านั้นนะครับในวันนี้ถ้าเราพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถหาตัวที่ไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวก โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะครับ ดังนั้นการบวกกับการลบมีความสัมพันธ์กันนะครับ ไปดูก่อนตัวที่ไม่ทราบค่าครูพูดไปแล้ว แต่หน้าตาเป็นลักษณะแบบไหนกันล่ะ มาดูพร้อมกันครับ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ ไม่ใช่ตัวที่ไม่ทราบค่า ตัวที่ไม่ทราบค่าของพวกเรานะครับ ในระดับชั้นป .4 ของพวกเราเนี่ย ตัวที่ไม่ทราบค่า ลักษณะของเขาจะเป็นลักษณะแบบ สี่เหลี่ยมนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันครับเรารู้แล้วนะครับว่าตัวที่ไม่ทราบค่าเป็นลักษณะก็คือของสี่เหลี่ยมนั่นเองครับเรามาดูตัวอย่างหรือว่าแบบลักษณะต่างๆพร้อมกันครับ แบบที่ 1 ก็คือยกตัวอย่างเช่น 9 บวก 7 มีค่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมครูถามว่าตัวที่ไม่ทราบค่าคือตัวไหนรู้ไหมครับ ก็คือตัวที่เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมนี่ไงครับ ตัวที่เราไม่ทราบค่าลักษณะของแบบที่ 1 คือสี่เหลี่ยมจะอยู่ด้านหลังสุดนะครับ สมมุติเราจะหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ว่าสี่เหลี่ยมตัวนี้คือเลขอะไร ก็คือการเอา 9 ไปบวกกับ 7 ก็เลยมีค่าเท่ากับ 16 นั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเป็นลักษณะของแบบที่ 1 ก็คือสามารถหาคำตอบได้เลย ก่อนที่เราจะไปดูแบบที่ 2 กันขออธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เรามองว่าเครื่องหมายเท่ากับตัวนี้เปรียบเสมือนสะพาน โอเคไหมครับ โดยที่เราต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้สี่เหลี่ยม อยู่ข้างเดียวให้ได้ก่อนครับ ถึงจะหาคำตอบได้ ยกตัวอย่างแบบที่ 1 แบบนี้ อันนี้เปรียบเครื่องหมายเท่ากับเปรียบเสมือนสะพานถูกไหมทำยังไงก็ได้ให้สี่เหลี่ยมอยู่ข้างเดียวให้ได้ ยกตัวอย่างฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือจะมี9บวก7ฝั่งขวามือจะมีสี่เหลี่ยม แบบนี้คือสี่เหลี่ยมอยู่ข้างเดียวแล้วเราสามารถหาคำตอบได้เลยครับ ดังนั้นแบบที่ 1 เราจะใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบนะครับ ต่อไปเรามาดูแบบที่ 2 พร้อมกันครับ แบบที่ 2 นะครับ ยกตัวอย่างเช่น รอบนี้ขอเอาเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ด้านหน้าบ้างครับ สี่เหลี่ยมบวก 10 เท่ากับ 15ถามพวกเราว่ารู้หรือเปล่าว่าสี่เหลี่ยมคือเลขอะไร เชื่อว่าหลายคนเนี่ยมองออกอยู่แล้วว่าสี่เหลี่ยมก็คือเลข 5 ครับ ขอแก้เป็นสีแดงนิดหนึ่ง เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้ว่าคือเลข 5 แต่ในการหาเลข 5 ในที่นี้บางคนบอกว่าใช้วิธีการนับเอา แต่ถ้ากรณีที่เจอเลขเยอะยิ่งขึ้นเราจะเสียเวลานับเอาหรือไม่ ดังนั้นขอให้เราใช้วิธีการเดินข้ามสะพานที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับมาดูพร้อมกันครับ ครูบอกไปแล้วว่า ให้เปรียบเสมือนว่าเครื่องหมายเท่ากับตัวนี้เปรียบเสมือนสะพานโอเคไหมครับ โดยที่จะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เราต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้สี่เหลี่ยมอยู่ฝั่งเดียวให้ได้ หรือว่าอยู่ตัวคนเดียวให้ได้นะครับ โดยการที่เราสามารถเดินข้ามสะพานกันได้เพื่อให้สี่เหลี่ยมอยู่ตัวคนเดียว โอเคไหมครับ ในการเดินข้ามสะพานมีกติกาว่า ถ้าเดินจากเครื่องหมาย บวกให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบและถ้าเดินจากเครื่องหมายลบก็ถ้าเดินข้ามสะพานก็เปลี่ยนมาเป็นเครื่องหมายบวกนี่คือความสัมพันธ์ของเขานะครับแล้วก็กรณีที่ ไม่มีเครื่องหมายถ้าเรามองไม่เห็นเครื่องหมายเปรียบเสมือนว่ามีเครื่องหมายด้านหน้าก็คือเครื่องหมายบวกนั่นเองครับเครื่องหมายก็ในที่นี้จะมีแค่บวกกับลบเท่านั้นครับไปดูพร้อมกันครับว่าเครื่องหมายแต่ละอันคืออะไรยกตัวอย่างเช่นสี่เหลี่ยมตัวนี้เครื่องหมายด้านหน้าเขาเห็นไหมครับมันไม่มีอะไรเขียนเปรียบเสมือนว่ามีเครื่องหมายบวกอยู่นั่นเองโอเคนะครับต่อไป10ตัวนี้ เครื่องหมายด้านหน้าเขาก็คือบวกนั่นเองโอเคไหมครับอันนี้มองเห็นชัดเลยต่อไป15ตัวนี้เครื่องหมายด้านหน้าเขาเห็นไหมครับมันไม่มีอะไรเขียนอยู่เปรียบเสมือนว่ามีเครื่องหมายบวกอยู่นั่นเองครับ การที่เราจะทำยังไงก็ได้เพื่อให้สี่เหลี่ยมอยู่ตัวคนเดียว ดังนั้นถ้าเรามองดีๆเราสังเกตดีๆแล้วเราควรเอาตัวเลข10ตัวนี้เดินข้ามสะพานไปอยู่ฝั่งโน้นถูกไหมครับ ถ้าเราเอา10ตัวนี้เดินข้ามสะพานไปอยู่ฝั่งโน้นฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือแค่สี่เหลี่ยมอันเดียวแล้ว ถูกไหมครับครูลอกสะพานมาหรือว่าเครื่องหมายเท่ากับลอกให้มันตรงกันจะได้ตรงกันนะครับ ต่อไปฝั่งขวามือจะมี15รออยู่ดังนั้นขอเขียน15รอไว้ก่อนคราวนี้จาก10ตัวนี้เราเดินข้ามสะพานไปอยู่ฝั่งโน้นถูกไหมครับจากเครื่องหมายบวกเดินข้ามมาเป็น เครื่องหมายก็จะตรงกันข้ามทันทีครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบนั่นเองครับจากเครื่องหมายบวกเปลี่ยนเป็นลบแล้วก็ลบกับ10นั่นเองครับคราวนี้มาสังเกตต่ออีกครับว่าฝั่งนี้สี่เหลี่ยมอยู่ข้างเดียวแล้วหรือยังถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างเดียวแล้วเราสามารถหาคำตอบได้เลยรอบนี้สี่เหลี่ยมอยู่ข้างเดียวแล้วก็สามารถหาคำตอบได้เลยก็คือการเอา15ไปลบกับ10นั่นเองครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ5นั่นเองก็จบเรียบร้อยแล้วอันนี้คือที่มาของเลข5ตอนแรกของพวกเรานั่นเอง โอเคนะครับดังนั้นถ้าเจอรูปแบบที่2คือสี่เหลี่ยมอยู่ด้านหน้าสุดแบบนี้ให้เราใช้วิธีการ ลบในการหาคำตอบ ต่อไปเรามาดูแบบที่3พร้อมกันนะครับ แบบที่3แบบที่3ของพวกเรารอบนี้ สี่เหลี่ยมของพวกเราจะอยู่บริเวณของตรงกลางแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น8บวก ช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ10ครับเรามาคิดพร้อมกันครับว่าช่องสี่เหลี่ยมรู้หรือเปล่าว่าคือคำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับรอบนี้สี่เหลี่ยมอยู่บริเวณตรงกลางแล้วนะครับอันนี้ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะมองกันออกแล้วว่าสี่เหลี่ยมคือเลขอะไรแต่ ครูอยากให้เราใช้วิธีการเดินข้ามสะพานเอามาคิดก่อนดีกว่าครับ เหมือนเดิมครับ มาดูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก่อนฝั่งซ้ายมือคือฝั่งนี้มี8กับสี่เหลี่ยมถูกไหมครับดังนั้นสี่เหลี่ยมไม่ได้อยู่คนเดียวดังนั้นยังไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับต่อไปมาดูฝั่งขวามือครับฝั่งขวามือมีเลข10อยู่ตัวเดียวเห็นไหมครับเราต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้สี่เหลี่ยมอยู่ตัวคนเดียวให้ได้นะครับดังนั้น ฝั่งซ้ายมือคือ8กับสี่เหลี่ยมเราจะต้อง เอาเลขอะไรออกไปดีครับเพื่อให้สี่เหลี่ยมอยู่คนเดียวนั่นคือเลข8ถูกไหมครับครูก็จะเอา8ตัวนี้เดินข้ามสะพานไปอยู่ฝั่งนู้นถูกไหมครับ ขอทบทวนเครื่องหมายก่อน8ตัวนี้เครื่องหมายด้านหน้าเขามันไม่มีอะไรเขียนเลยเห็นไหมครับเปรียบเสมือนว่ามีเครื่องหมายบวกอยู่นั่นเองครับต่อไปสี่เหลี่ยม เครื่องหมายด้านหน้าเขาก็คือเครื่องหมายบวกอันนี้มองเห็นชัดนะครับต่อไป10ตัวนี้เครื่องหมายด้านหน้าเขาไม่มีอะไรเขียนอยู่เปรียบเสมือนมีเครื่องหมายบวกอยู่นั่นเองครับโอเคนะครับคราวนี้เราจะทำการเอา8ตัวนี้เดินข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับดังนั้น8ตัวนี้เครื่องหมายที่มองไม่เห็นด้านหน้าจากเครื่องหมายบวกถูกไหมครับเราเดินข้ามไปปุ๊บเครื่องหมายก็จะตรงกันข้ามทันทีเลยปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เครื่องหมายลบนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายมือก่อน8เราจะเดินข้ามไปดังนั้นฝั่งนี้หรือว่าฝั่งทางซ้ายมือตอนนี้ก็จะเหลือสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกด้านหน้าเขาติดอยู่ถูกไหมครับแต่ขอเสริมนิดนึงนะครับเครื่องหมายบวกด้านหน้าแบบนี้เราสามารถทำการเอาออกไปได้หรือว่าซ่อนได้นั่นเองครับดังนั้นขอเอาออกไปนะครับ คราวนี้มาดูกันต่อครับ ฝั่งขวามือล่ะจะเป็นอะไรฝั่งขวามือมี10รออยู่ถูกไหมครับ8เราบอกว่า8ตัวนี้ จะทำการเดินข้ามมาอยู่ฝั่งโน้นจากเครื่องหมาย8ตอนแรกเป็นบวกเดินข้ามมาเป็น ลบนั่นเองครับก็คือลบกับ8ไปกันต่อครับ รอบนี้ไปดูกันต่อว่า สี่เหลี่ยมอยู่ข้างเดียวแล้วหรือยัง สี่เหลี่ยมรอบนี้เห็นไหมไม่มีอะไรเพิ่มเติมมีแค่สี่เหลี่ยมตัวคนเดียวดังนั้นสี่เหลี่ยมแบบนี้คืออยู่ข้างเดียวแล้วดังนั้นเราสามารถหาคำตอบได้เลยก็คือการเอา10ไปลบกับ8โดยดูจากทางขวามือนี่ไงครับ10ลบ8มีค่าเท่ากับ2นั่นเองโอเคนะครับดังนั้นสี่เหลี่ยมของพวกเราในตอนนี้ก็เลยตอบได้ว่าสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ2โอเคไหมครับ เป็น2นะ ดังนั้นถ้าแบบที่3ถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้การหาคำตอบเราจะใช้วิธีการลบนั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวจะให้พวกเราไปดูตัวอย่างในหนังสือของพวกเรานะครับ พอเราเปิดหนังสือมาที่หน้า30นะครับในหน้า30จะมีโจทย์ทั้งหมดอยู่3ข้อส่วนหน้า31ก็จะมี อีก2ข้อคือรวมเป็นทั้งหมด5ข้อของงานของพวกเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวขออธิบายให้พวกเราฟังก่อนนะครับว่าทำลักษณะกันแบบไหนแล้วก็จะช่วยพวกเราสัก2ข้อด้วยในหน้า30ครูขอช่วยในข้อที่1นะครับมาดูพร้อมกันครับ เหมือนเดิมเลยครับก่อนที่เราจะทำทุกครั้งเราต้องสังเกตก่อนว่าตัวที่เราไม่ทราบค่าหรือสี่เหลี่ยมของพวกเราเนี่ยมันอยู่ข้างเดียวแล้วหรือยังครับยกตัวอย่างเช่นโจทย์ข้อที่1สิเห็นไหมครับฝั่งซ้ายมือก็คือยังมี 56,950 บวกกับสี่เหลี่ยมตัวนี้ดังนั้นสี่เหลี่ยมยังไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับส่วนฝั่งขวามือมี 121,635 นะครับดังนั้นถ้าเป็นเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้เราก็ควรทำการ ย้ายอะไรก็ได้เพื่อให้สี่เหลี่ยมอยู่ตัวให้ข้างเดียวให้ได้ก่อนนะครับ ดังนั้น ครูก็จะทำการ ย้ายของ 56,950 ตัวนี้ไปอยู่ทางโน้นถูกไหมครับ ถ้าเราย้ายจากเลข 56,950 ไปอยู่ทางโน้นแล้วปุ๊บฝั่งซ้ายมือ ก็จะเหลืออะไรล่ะอันนี้ครูขอเขียนด้านบนนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือแค่สี่เหลี่ยมเพราะ 50,000 ออกไปแล้วถูกไหมครับ เครื่องหมายเท่ากับ เขียน 121,635 รอไว้ก่อนครับ แล้วก็ 50,000 ตัวนี้เดินข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นถูกไหมครับ เครื่องหมายด้านหน้าเขาไม่มีอะไรเขียนเปรียบเสมือนมีเครื่องหมายบวกอยู่นั่นเองครับดังนั้นจากบวกเดินข้ามไปก็กลายเป็นเครื่องหมาย ลบนั่นเองครับก็เลยเขียนว่าลบกับ 56,950 นะครับ มาดูในบรรทัดของพวกเราเราต้องเขียนอะไรบ้างเห็นไหมครับลักษณะเหมือนอันที่ครูเขียนบนด้านบนเลยครับ เห็นไหมตัวนี้เหมือนบรรทัดเดียวกับตัวนี้เลย เห็นไหมครับดังนั้นครูขอลอกมาเขียนอีกรอบหนึ่งก็ได้ดังนั้นฝั่งนี้ก็เขียนว่า 121,635 ถูกไหมครับลบกับ 56,950 นะครับ ไปกันต่อครับ เราลองสังเกตดูว่าสี่เหลี่ยมตอนนี้อยู่ข้างเดียวแล้วหรือยังเห็นไหมครับสี่เหลี่ยมอยู่ข้างเดียวแล้วเราก็ไม่ต้อง มีอะไรย้ายข้างอีกดังนั้นเราทำการลบได้เลยครับก็ 121,635 ครับ ลบกับ 56,950 ครับ ครูจะทำการลบกันนะครับ เราลองคิดในใจช่วยครูด้วยก็ได้นะครับคนที่ดูคลิปวิดีโอไป5ลบ0ก็ได้5ถูกไหมครับ3ลบ5ไม่ได้ครูไปยืม6ตัวนี้ก็เหลือ5ส่วน3เปลี่ยนเป็น13 13ลบ5มีค่าเท่ากับ8นั่นเองครับต่อไป5ลบ9ไม่ได้ครูไปยืม1ตัวนี้ก็เหลือ0 5เปลี่ยนเป็น15 15ลบ9มีค่าเท่ากับ6นั่นเองครับต่อไป0ลบ6ไม่ได้ก็ไปยืม2ตัวนี้ เลยเหลือ1ถูกไหมครับ0เปลี่ยนเป็น10 10ลบ6ก็มีค่าเท่ากับ4นั่นเองครับต่อไป1ลบ5ไม่ได้ไปยืม1ตัวนี้ก็เหลือ0 1ตัวนี้เปลี่ยนเป็น11 11ลบ5มีค่าเท่ากับ6แล้วก็อย่าลืมใส่ลูกน้ำให้เขาด้วยดังนั้น บรรทัดต่อไปก็บอกว่าดังนั้นสี่เหลี่ยมแทน 64,685 นะครับ ตอนตอบก็ตอบเป็นเลขไทยก็คือ 64,685 นั่นเองครับ บริเวณที่ครูทดอันนี้อาจจะเป็นในกระดาษทดของพวกเราก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเขียนในหนังสือเหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกข้อหนึ่งนะครับ ต่อไปมาเฉลยช่วยกันทำอีกข้อหนึ่งนะครับในข้อที่4ในหน้าที่31นะครับอันนี้คือของหน้า31นะครับ ช่วยอีกสักข้อหนึ่งมาดูพร้อมกันก่อนว่าโจทย์ในข้อนี้สี่เหลี่ยมอยู่ข้างเดียวแล้วหรือยังครับลองสังเกตนะครับเห็นไหมครับว่า ฝั่งซ้ายมือก็คือบริเวณตรงนี้สี่เหลี่ยมยังไม่ได้อยู่ข้างเดียวเห็นไหมครับสี่เหลี่ยมยังคู่กับ3ล้านกว่าๆตรงนี้ส่วนฝั่งขวามือก็มี10ล้านเท่านั้นครับขอทบทวนเรื่องเครื่องหมายก่อนสี่เหลี่ยมตัวนี้เครื่องหมายด้านหน้าเขาไม่มีอะไร เห็นอยู่ด้านหน้าเปรียบเสมือนมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับส่วน3,527,641อันนี้เครื่องหมายด้านหน้าเขาเห็นชัดก็คือเครื่องหมายบวกครับส่วน10ล้านเครื่องหมายด้านหน้าเขาไม่มีอะไรเขียนเปรียบเสมือนมีบวกอยู่นั่นเองครับอันนี้พอเข้าใจเครื่องหมายด้านหน้าแล้วนะครับคราวนี้ทำยังไงก็ได้เพื่อให้สี่เหลี่ยมอยู่ตัวคนเดียวให้ได้ครับถ้าเป็นครูทำครูจะเลือกทำการ เอา3,500,000ตัวนี้เดินข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นถูกไหมครับเพื่อให้สี่เหลี่ยมอยู่คนเดียวเราลองมาคิดพร้อมกันครับครูจะทำการเอา3ล้านตัวนี้ เดินข้ามไปอยู่ทางนู้นถูกไหมครับ ถ้าสมมุติ3,500,000ตัวนี้เดินไปอยู่ทางนู้นปุ๊บฝั่งซ้ายมือก็จะเหลืออะไรครับ เหลือแค่สี่เหลี่ยมถูกไหม สี่เหลี่ยมครูขอลอกเครื่องหมายให้มันตรงกันเลยอันนี้เพื่อให้เรารู้ว่า3ล้านมันหายไปแล้วเท่ากับ10ล้านครูเขียนรอไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับคราวนี้เราบอกไปแล้วว่า3,500,000ตัวนี้เราจะทำการเดินข้ามไปอยู่ทางนู้นถูกไหมครับจากเครื่องหมายตอนแรกเป็นบวกเราเดินข้ามไปปุ๊บเครื่องหมายก็เลยทำการเปลี่ยนทันทีครับก็เลยกลายเป็นลบครับลบกับ3,527,641โอเคไหมครับคราวนี้มาสังเกตต่ออีกทีครับว่าสี่เหลี่ยมตัวนี้ฝั่งซ้ายมือตัวนี้อยู่ข้างเดียวแล้วหรือยังถ้าอยู่ข้างเดียวแบบนี้แล้วปุ๊บเราก็สามารถหาคำตอบได้เลยก็โดยการที่ เอา10ล้านของพวกเรา เราสามารถตรวจคำตอบโดยการกดเครื่องคิดเลขได้นะครับเพราะ ในหน้านี้เขาอาจจะบอกว่าใช้เครื่องคิดเลขตรวจคำตอบได้ลบกับ3ล้าน นี่ก็ช่วยกันคิดครับ อันนี้บางคนชอบลบกันเร็วๆนะครับระวังด้วยบางทีมันมีการยืมเกี่ยวข้องอันนี้ก็ฝากพวกเราเตือนพวกเราทุกครั้งเลย โอเคนะครับ ขีดเส้นยังไม่ตรงเลย โอเคครับ มาดูกันต่อ0ลบ1ไม่ได้เราทำการยืมตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่มียืมครูไปยืมตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่มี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 แล้วไปยืมตัวสุดท้ายเนี่ยครับเห็นไหมจาก1ตัวนี้ก็โดนยืมมาก็เลยเหลือ0เพื่อนเขาที่เหลือมันโดนยืมหมดเลยก็กลายเป็น9ทั้งหมดเลยถูกไหมครับ นะ ส่วน0ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนกลายเป็น10นั่นเองถูกไหมครับดังนั้น10ลบ1ตัวนี้ ก็มีค่าเท่ากับ9ต่อไป9ลบ4ก็มีค่าเท่ากับ5 9ลบ6ก็มีค่าเท่ากับ3นั่นเองครับต่อไป9ลบ7ก็มีค่าเท่ากับ2นั่นเองครับต่อไป9ลบ2ก็มีค่าเท่ากับ7นั่นเองครับต่อไป9ลบ5ก็มีค่าเท่ากับ4นั่นเองครับ ต่อไป9ลบ3มีค่าเท่ากับ6นั่นเองครับ ตอนสุดท้ายเราก็ได้คำตอบเป็น 6,472,359 นั่นเองครับครูก็เลยเขียนว่า สี่เหลี่ยม เท่ากับ 6,472,359 เห็นไหมครับ บรรทัดสุดท้ายของพวกเราก็เขียนว่าตอบ โดยเขียนเป็นเลขไทยแค่นั้นเองครับ นี้ครูก็ย่อให้เขียนอะไรมันน้อยลงนะครับเอาตัวที่สำคัญเน้นย้ำพวกเรา บางคนสามารถ ใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจสอบว่ากด คำนวณได้ถูกต้องได้หรือเปล่าก็ได้เหมือนกันนะครับอนุญาตเหมือนกันแต่ไม่ให้ ใช้เครื่องคิดเลขหาคำตอบอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราไม่ได้คิดอะไรเลยโอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรที่สงสัยสามารถสอบถามครูโดยการคอมเมนต์ได้นะครับ